ศาลาเฉลิมกรุง ทรงจัดตั้งกรมพละศึกษา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ ถวายความเคารพ
ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยข้าราชการและประสบนิกรองค์พระวิญญาณ แห่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ให้กำหนดพระราชพิธีพระราชทานรัฐธรรมนูญแก่ราษฎรสยาม
ขอช้าๆหน่อยนะครับ
แต่ว่าเราจะทำยังไงเราจะแก้การผมก็มอง
งานต่างๆนะครับงดบันทึกภาพให้มีเฉพาะแต่ช่างภาพของ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บันทึกภาพเท่านั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความสวยงามนะครับทุกของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านนิวัฒน์รุ่งสาครประธานในพิธี